จากพระราชธิดาพระองค์น้อย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงเจริญพระชนมายุ มาพร้อมกับพระราชภาระในการสนองพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในท้องถิ่นต่างๆ ทำให้ทรงมีโอกาสเรียนรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์ในการทรงงานด้านการพัฒนามาโดยตลอด ณ วันนี้ พระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานงานพัฒนาที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงริเริ่มไว้ ในแต่ละปี ทรงพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงาน และเยี่ยมเยียนราษฎรในท้องถิ่นภูมิภาคต่างๆ ทรงติดตามความคืบหน้า และมีพระราชดำริเพิ่มเติมในการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เช่นเดียวกับการทรงงานในโครงการของพระองค์เอง โดยเฉพาะด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ตลอดจนงานอนุรักษ์พืชพันธุ์ของแผ่นดิน จวบจนถึงปีนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ตลอดระยะเวลาการทรงงานอย่างต่อเนื่อง ได้เป็นที่ประจักษ์ชัดถึงพระราชหฤทัยมุ่งมั่น บนเส้นทางแห่งการพัฒนาประเทศที่ยังคงทอดยาวไปข้างหน้า เพื่อให้ชาวไทยได้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความร่มเย็นเป็นสุขบนพื้นแผ่นดินไทย